วันนี้ผมจะมาแนะนำ สูตรยาตีนะครับสำหรับของชาวรากหญ้า สำหรับพวกตีพันร้อย นะครับ ไม่ซื้อยาหลักพันหลักหมื่นมาตี สำหรับ สำหรับพวก ชาวรากหญ้านะครับคนทุนน้อยครับตีสนุกสนุกนะครับ นี่ครับ อันดับแรก กระทิงแดงนะครับ กินไปนะครับ ให้เหลือสักประมาณครึ่งขวดนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ใส่ยา ยาทำใจนะครับ ใส่ไปครับ ใส่ไปให้หมดซองเลยนะครับ พอใส่ให้หมดซองเสร็จปุ๊บ เพื่อนก็เขย่าเขย่าให้เข้ากัน พอเขย่าเข้ากันแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ เพื่อนๆหาหลอด ยานะครับ ที่เพื่อนๆใช้หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เอา กระทิงแดงกับยาทำใจที่เราผสมไว้เอามาใส่ในขวดนะครับ ในหลอดบีบ แล้วเราก็ให้ไก่กิน ช่วงพักยกตี นะครับใส่สักสองหลอดบีบสักสองหลอดหยดนะครับ บีบไปง่ายครับ เสร็จปุ๊บ สำหรับน้ำเชื่อม ที่จะใช้แทนน้ำเชื่อมได้ในการตีนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่ น้ำตาลไปครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งแล้วเขย่าเขย่าเขย่าให้เข้ากัน ช่วยได้ครับแรงจะได้ไม่ตกไก่จะได้ไม่ ยืนซึมนะครับ แล้วถ้าไก่เพื่อนๆหอบมากเพื่อนๆใช้ตะไคร้นะครับหัวตะไคร้เคี้ยว เคี้ยวเอาแต่น้ำมันนะครับ แล้วก็ให้ไก่กินแก้หอบได้ครับ ชุดนี้นะครับสำหรับคนรากหญ้า จะตีได้หลักหมื่นนะครับ ผมยังเคยตีผมใช้มาแล้วครับสำหรับคนรากหญ้าครับหลักสิบว่าไม่แพงครับยาชุดนี้ อึดทนนานใช้ผลได้ใช้ได้ผลจริงครับ